มหาวิทยาลัยเนชั่นมีการดำเนินกิจการศึกษามาเกือบจะครบ สาม ปีเต็มแล้วนะครับ ความพร้อมความไม่พร้อมต่างๆ ถูกตั้งคำถามจากผู้เรียนเอง จากคนที่มองออกมาจากข้างนอก แต่ในขณะเดียวกัน ที่นี่ที่เพิ่งเกิดใหม่แห่งนี้ที่มีคนอยู่เพียงน้อยนิดแห่งนี้ ก็มีเสน่ห์บางอย่างที่มหาวิทยาลัยแห่งอื่นอาจจะไม่มีติดตามจากรายงานครับ
ของเนชั่นนะครับคุณสุทธิชัยหยุ่นเนี่ยบอกว่า มหาวิทยาลัยเนชั่นนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นจะสร้างจุดต่างนะครับในการที่จะเป็นการเรียนกับมืออาชีพโดยตรงนะครับ
ไปจนถึงเวลา สองทุ่มครับ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เนชั่น ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช เนชั่นยู ที วี
นับจากวันที่เครือเนชั่นกระโจนลงมาจับธุรกิจการศึกษา จนนำมาสู่การเปิดมหาวิทยาลัย ตลอดสองปีท่ามกลางความสับสนและไม่เป็นระบบระเบียบ อาจเพราะที่นี่ยังมือใหม่ในการบริหารธุรกิจการศึกษา
ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นอ่ะ
มหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้ทำหน้าที่ครูด้วยจิตวิญญาณที่มีอยู่เปี่ยมล้น จนมาเป็นเนชั่นยูเรียนจากมืออาชีพ จบอย่างมืออาชีพในวันนี้
ครับเรื่องของการศึกษานี่อยู่ในสมองผมตลอดเวลา เพราะว่าเราเริ่มที่สื่อ แต่ว่าผมก็ไม่เคยคิดว่าจะทำมหาวิทยาลัยนะครับ เพียงแต่ว่าพอเรามาทำสื่อแล้วเราอยากจะได้คนที่เก่งทางด้าน อย่างน้อยสุดทางด้านสื่อ เด็กที่จบมา จากวารสารศาสตร์นิเทศศาสตร์เนี่ยพอเราสัมภาษณ์เนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้คุณภาพที่เราต้องการ เราต้องสอนใหม่หมดเลย บางครั้งไม่ใช่แค่สอนใหม่ บางครั้งต้องทำให้เขาเลิกเชื่อในสิ่งที่เขาเรียนมา ซึ่งยากกว่า
แม้ไม่ได้มีพร้อมในหลายอย่าง แต่นักศึกษาก็ได้ใช้สถานที่ทำงานของเครือเนชั่นในการเรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริง อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และคงทำไม่ได้ หากที่นี่ไม่ใช่มหาวิทยาลัยเนชั่น
ก็คือได้ได้ลงมือปฏิบัติจริง แล้วก็ได้ได้ได้ฝึกทำงานจริงๆนะครับ ได้เรียนรู้ประสบการณ์มีเยอะครับต่างกันเยอะมากครับศัตรูเขา สร้างมาประมาณ สิบ สิบกว่าล้านนะครับ ของเราประมาณไม่ถึงแสนครับ
แต่ทำไมฮะมัน
มันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ให้มันได้คุ้มค่าหรือเปล่า
ที่ศูนย์เนชั่นบางนานะคะ เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่ใหม่ทั้งสถานที่แล้วก็แนวทางการทำงานการเรียนการสอนก็จะแตกต่างจากมหาวิทยาลัยอื่นๆ การที่นักศึกษาให้ความเชื่อมั่นไว้ใจสมัครเข้ามาเรียนกับเราที่นี่ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าตั้งแต่ระดับผู้บริหารสูงสุด อาจารย์เจ้าหน้าที่ทุกคนต่างก็มีความรู้สึกอย่างเดียวกันนะคะว่าถ้าพวกคุณไว้ใจที่จะเข้ามาเรียนที่นี่ พวกเราก็พร้อมจะทำงานให้ทั้งใจเพื่อพวกคุณค่ะ
เช่นเดียวกับเมื่อเกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญของบ้านเมือง ด้วยโครงสร้างที่ห้องเรียนติดกับห้องข่าว ก็เป็นจุดเด่นสำคัญที่ทำให้นักศึกษาสามารถรายงานข่าวผ่านสื่อกระแสหลัก ประหนึ่งว่าเป็นผู้สื่อข่าวตัวจริง
ในฐานะที่เราเป็นนักศึกษาเรามีมุมมองที่มันต่างจากนักข่าวมืออาชีพอยู่แล้วเนี่ย
อื ม ค่ะ
เราก็จะได้ตั้งคำถามได้ได้ตรงใจ
ค่ะ ค่ะ
ครับ และก็มีการลงพื้นที่ทำสกู๊ปทำอะไรด้วย
อ๋อไอ้นี่เลยที่บอกว่าทัดไปเข้าม็อบมาแล้วใช่ไหมไปทำข่าวม็อบ
เข้ามา ครับ
เข้าม็อบ
<laughs> ไปทำข่าวม็อบมาไหนเล่าเล่าให้ฟังนิดนึงเพราะได้ข่าวมาเนี่ยเห็นเพื่อนๆเล่ากันโอ้โหโดนแก๊สน้ำตาอะไรกันเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นไงบ้าง
เอาไปทำข่าวเข้าม็อบเข้าไป
ก็นี่แหละครับ คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่อง
ค่ะ
เนชั่นยูทีวี เป็นช่องทางเล็กก็จริง แต่ว่าเราทำข่าวกระแสหลักไปแล้วมันก็ได้รับได้รับเสียงตอบรับมากพอสมควร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือข่าวม็อบถ้าเป็นสื่อกระแสหลักเล่นกันเนี่ย
อืม
ก็จะอาจจะว่าคนมาชุมนุมเท่าไหร่กี่คนอะไรยังไง แต่ถ้าลงไปทำปุ๊บ
ค่ะ
เราไปตามป้าสองคนที่เห็นอยู่ในภาพเนี่ยครับ <laughs> ป้านิดกับป้านวยเนี่ยฮะที่ไปตามก็จะเป็นแง่มุมชีวิต
ค่ะ อ
เนี่ยแหละคือความแตกืต่างของเรา
ม
เมื่อก่อนเนี้เราสองคนเนี่ยเหมือนสองเผ่าพันธุ์เลยนะ พวกนักวิชาการเขาก็ว่าไป
อืม
เราก็จะไปแอบนินทาพวกนักวิชาชีพก็บอกว่าไอ้ตำราเนี่ยมันไม่ได้สอดคล้องกับความเป็นจริงเอาไว้บนหิ้งบนเฮิ่งดีไหมอะไรต่างๆ
ครับ
วันนี้ก็เป็นจุดที่เราจะเชื่อมประสานและเดินไปด้วยกัน ผมว่า
พื้นที่ของนักวิชาการและนักวิชาชีพถูกเปิดออกเพื่อสะท้อนความหลากหลายของมุมมองทางทฤษฎีและปฏิบัติ
หนังสือเนี่ยถามว่าตำราได้ไหมเราเข้าใจ ว่า
เช่นเดียวกับความอบอุ่นที่เกิดขึ้นในหมู่เพื่อน
ก็คือเหมือนแบบว่าสนิทกับอาจารย์ด้วยแล้วก็แบบว่าได้คุยกับเพื่อนๆเหมือนเราอยู่กันเป็นชนกลุ่มน้อยอะค่ะมันก็เหมือนแบบว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนกันทำกิจกรรมร่วมกันอย่างแบบจะสอบอย่างเงี้ยเราก็มาติวหนังสือด้วยกันซึ่งแบบถ้าเป็นมหาลัยอื่นมันอาจจะไม่มีแบบเนี้ยค่ะ
ที่รักเพราะว่ามีทั้งครูก็เหมือนให้ความสำคัญกับเราให้ความเป็นกันเองกับเราเพื่อนก็ให้ทั้งมิตรภาพอะไรอย่างเงี้ยกับเราค่ะแล้วก็ที่การเรียนการสอนที่เนี่ยก็เหมือนจะต่างจากที่อื่นตรงที่ว่า เขาจะให้ความสำคัญกับเราโดยที่ไม่ได้ให้เข้ามาสอนเราไปวันๆนะคะ
อืมนั่นแล้วแต่ความรู้สึกคนแต่เราก็เป็นมอแรกเราอะเราก็รักอะเออมอใครก็รักถูกปะล่ะ แล้วคุณรักปะล่ะคะ
นี่เป็นโอกาสที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายนัก จากมหาวิทยาลัยอื่นๆ แม้ช่วงแรกเริ่มของเนชั่นยูจะถูกตั้งคำถามถึงความพร้อมในการจัดการศึกษาไม่น้อย แต่ความพยายามของผู้บริหาร อาจารย์และนักศึกษาก็เกิดขึ้นตลอดเวลา เพื่อให้ภารกิจเนชั่นยูคมชัดขึ้น เปรียบได้กับการเดินทางของครูในย่างก้าวที่พยายามหาจุดสมดุลระหว่างวิชาชีพกับวิชาการ เป็นการพิสูจน์บทบาทด้านการศึกษาของเครือเนชั่นที่จะทำให้ผู้เรียนวางใจได้อย่างไม่มีเงื่อนไข